สวัสดีค่ะ ช่องดูดี Channel นะคะ วันนี้จะลงไป ตกปลา ไปดูพี่เขาตกปลาที่ฝั่งโน้นนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงน้ำลงนะคะ ผ่านได้ค่ะ ข้ามจาก
พอได้กับข้าวนะ
เดี๋ ยวข้ามจากฝั่งตรงนี้ลงไปอะค่ะ ป่ากงกลางฝั่งโน้นนะคะ
ได้ด้วย ผมได้ครับ นั่นน่ะประตูมิติเรา
ไหน
นั่นน่ะอยู่
อ๋อช่องนั้น
นั่นน่ะประตูมิติ ระวังลื่นนะ
ตรงนี้นะจะให้วันนั้นโตมา
ปูเสฉวน อยู่ในพลาสติกอะค่ะเขาไม่ได้อยู่ในเปลือกหอย
บางนั้นตกได้ลงจันทร์ลง
เขาจะอยู่ได้ทุกอย่างนะคะ ถ้าอยู่ในที่กำบังตัวเขาได้อะค่ะ
ตกใจมาสามมือเนี่ย ไม่เจอนะมันไหน โอ้โหมันไปเรื่อยโตนั่นนั่น
รู้ไหม
นี่ ลองไหม
เยี่ยมเลยเยี่ยมหมดแล้วมั้ง
ผมใจ
ตุบตุบสองที
เอากลับขึ้นมา
อืม ยะ ไอ้ยะ
ปลาหรือกอง
คลองเนี้ย
เอา
ขอบคุณค่ะ
ตัวใหญ่แล้วเนี่ย
ไม่เบ็ดผมไม่ได้หรอ
เบ็ดตูน
ไม่รู้ตกใจเบ็ดตุ้นเอา
เอาเนาะ
ได้ตัวหนึ่งแล้วนะคะ ข้างปานค่ะ
นี่ตัวแรกของวันนี้ครับได้มาแล้วครับฝีมือคนนี้ครับ
ตัวแรก ตัวเล็กค่ะ <laughs>
ฝีมือแบบงงๆครับ
อ๋อใส่รถ
บนนั้นเลย
แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
คลองไหมอ่ะ
ปลาเลย ปลาเลย
เออ
นั่นนะ
มาอีกแล้วค่ะ
อะไร กระม
ว้
งว้
ปลากระม
าว
า FC ผมได้ปลาแล้วครับ
ง
มาถ้าตกถึงมันอยากเลยถ้าปล่อยเฉมพาเขารู้เลย
ปลาหมานปลาหมานตัวที่สองกะหมง
ใส่โล
สายโลครับสายดันโลครับ
มาเดินมาเดินเป็นโล
ผ่านครับปลาหมานมาอีกแล้วครับ
เคยโชว์ดิ
เราโชว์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 
มาแล้ว
มาหมานมาอีกตัวแล้วครับ
โอ
อีกแล้วค่ะ
โอ
้
โอ้
เห็ดโคนใหญ่ค
โอ้
้
รับผ่านเลยครับ
ปลา
โอ้
ผม
ตาย
เดี๋ยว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 
โอ้ย เห็ดโคนใหญ่เห็นไหมพอแล้วผ่านเลยเดี๋ยวใหญ่อย่างใหญ่กว่านี้ได้เลยนะเว้ย
เออจับดีๆ
เห็ดโคนครับน้องเขาได้เห็ดโคนครับผมผ่าน3ตัวแล้วครับ
จับดีๆจับปลามันนะ
FC ผม
ค่ะ
มาแป๊บเดียว3ตัวแล้วค่ะ
ตัวใหญ่มาก
<laughs> ใหญ่มาก
ใหญ่จริงใหญ่ไม่เห็น
ดูเลย
รุมกัน
น้องก็ยังไง หลายก้อนเลย โอ้ บอกว่าอะไรตัวใหญ่กว่าเลยโก
รู้
ตัวใหญ่มากครับของผมครับ ใหญ่ ตามไม้
กินแล้ว อ๋อ เอาอุ้ย เอาลงตึงมดลงตึงมด
โอ้ดูปลามา
อืม
ปลา
เอา
โอ
ได้ปลาเก๋ามาช่วย
้ ได้ปลาเก๋าแล้วค่ะ
โอ้ปลาเก๋าปลาเก๋าปลาเก๋า
โอ้
เอาเลยมาดูสิ
ไม่ทันแล้วชาตินี้
มาเลย
ไม่ทันแล้วงงๆได้แบบงงๆ
ปลาเก๋าเลยค่ะ
ผมนั่งผูกเบ็ดอีกแล้วครับน้องเขาได้ปลาเก๋าดอกแดงมาครับดูครับตัวสวยเลยครับผมมาโชว์กล้องหน่อย
ได้แล้ว
ผมไม่ได้กินใต้น้ำไม่กินหน้าน้ำต้องกินใต้น้ำ
นั่นนะนั่นนะนั่นนะ ตัดแล้วนะ
อ๋อ <chuckles>
ทางไฟ อ๋อ
ข้างปานอีกตัวแล้วค่ะ <chuckles>
ระวังมันพาวนเข้าไปห้าด้านนั้น
พี่แก้วจริง
ไอ้แม่ก็บอกแล้วว่าพี่แก้ว
<chuckles> ได้ปลาสีแก้วค่ะ
พี่แก้วพี่แก้ว
น้ำหนองตัวสิเกล
เหมือนปลาหม้อกันเลย
นี่คือบรรยากาศที่ เขาตกปลานะคะ เป็นคลองค่ะ แล้วก็มีทางออกเป็นปากน้ำที่ไปออกทะเลได้ค่ะ นี่คือปลาที่เขาตกได้นะคะ
ทุกทีจี้แกงเผือ
แกงส้มส่วนมากแกงส้มปลานี้
แกงส้ม
ตอนนี้กลับ บ้านกันแล้วนะคะ ลุยน้ำกลับบ้านค่ะ กลับทางเดิมค่ะ